บริเวณ หนองบัวลำภูซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งศาลสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช สวยงามนี่ดูเครื่องมาเซ่นไหว้ เป็นไก่นะครับเป็นไก่เป็นม้า ซึ่งองค์สมเด็จพระนเรศวรท่านจะชอบไก่ สิ่งที่ประชาชน ได้มาสักการะบูชา มาขอเชื่อว่าขอพรอะไรก็สำเร็จ จาก บารมีขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยาทรงกอบกู้เอกราชหลังจากที่ เราเสียเอกราชให้กับพม่า เป็นเวลา15 ปี ก็ได้พระองค์ท่านได้มาช่วย ประกาศเอกราชให้กับประเทศไทย ใน สมัยที่เราเสียกรุงให้กับ หงสาวดี นะครับ